สวัสดีครับ จากคำถามของชูเกม Z นะครับ จากคลิป Canon RP นะครับ ปี สองพันสาม กล้องถ่ายภาพบุคคลงบ สามหมื่นห้าพัน ยังน่าใช้ เทียบกับ เอ เจ็ด Mark ทู อันไหนดีกว่ากันครับ วันนี้พี่ก็เลยจะเอา Canon RP มาเปรียบเทียบกับตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทู จะว่าไปแล้วก็ตัว Canon RP เนี่ยก็เปิดตัวมาทีหลังนะครับ ถามว่าเก่าหรือยังก็เก่าแล้วนะ แต่ก็ยังใหม่กว่า เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ตัว Canon RP เนี่ยเปิดตัวในเดือนกุมภาปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ประมาณ สี่ ปีที่แล้ว แต่ตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทู อ่ะนานกว่านั้นนะครับ เปิดตัวเมื่อพฤศจิกาปี สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคา เอ เจ็ด Mark ทู นะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน แต่ตัว Canon RP นะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบ ก็ยังงงอยู่ดีว่าทำไมถึงเป็น แปดร้อยยี่สิบ นะ ตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ก็จะราคาสูงกว่าตัว Canon RP อยู่ประมาณ ห้าพัน ลองมาดูสเปคกันว่าราคาที่มันแตกต่างกันอยู่ ห้าพัน เนี่ยควรจะเลือกตัวไหนดี ถ้าเป็นพี่ พี่ก็ยังไม่เลือก พี่ขอดูสเปคก่อนแล้วกัน ทั้งคู่เป็น เอส แอล อาร์ Style นะครับ ก็คือเป็น body เหมือนกล้อง เอส แอล อาร์ ที่มีหัวกะโหลกนะครับ แต่ทั้งคู่ไม่ได้เป็น เอส แอล อาร์ นะครับ เป็น mirrorless หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เอส แอล อาร์ คืออะไรนะครับ เหมือนที่ถูกแซวๆกันคือกล้องกระจกอะ เอส แอล อาร์ คือ Single Lens Reflex ก็คือภาพที่เราจะถ่ายอะมันจะผ่านเลนส์เข้ามาแล้วก็มาสะท้อนกระจก แล้วก็ค่อยมาผ่านเข้าปริซึมมาช่องมองภาพให้ตาเราเห็นนะ อันนั้นคือ เอส แอล อาร์ มันก็เลยมีกระโหลก ไอ้ตัวหัวกระโหลกนั่นคือปริซึมที่จะสะท้อนให้ภาพมาโชว์ที่ช่องมองภาพ ซึ่งเป็นภาพที่มองผ่านเลนส์นะครับ ข้อดีของ เอส แอล อาร์ คือเป็นการมองภาพผ่านเลนส์ แต่เนี้ยไม่ใช่ เอส แอล อาร์ นะ แค่เป็น เอส แอล อาร์ Style ทั้งคู่เป็นกล้อง mirrorless ไม่มีกระจก คือเอากระจกออกไปแล้ว แค่ทำรูปร่างหน้าตาให้มันเหมือนมีกระจกแค่นั้นเอง ทั้งคู่เป็นกล้อง full frame นะครับสำหรับตัว Canon RP จะใช้ ซี มอส Sensor นะครับ ขนาด ยี่สิบหกจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ processor เป็น Digic แปด นะครับ Digic แปด นั่นเอง ในส่วนของ Sony เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ใช้ บี เอส ไอ ซี มอส Sensor ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านพิกเซล แล้วก็ processor เป็น BIONZ X นะครับ ถ้าเทียบขนาดไฟล์นะครับพิกเซลของตัว Canon RP จะมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่กว่าก็คือ ยี่สิบหก ล้าน ส่วนตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก นะครับ ถ้าใครต้องการไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัว RP ก็คือคำตอบนะครับ ส่วนค่า ไอ เอส โอ นะครับของ Canon RP เนี่ย ไอ เอส โอ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ แต่สามารถขยายได้เป็น ไอ เอส โอ ห้าสิบ ถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ ไอ เอส โอ ที่ต่ำสุดก็ได้ที่ หนึ่งร้อย เหมือนกัน แต่ ไอ เอส โอ ที่สูงสุดได้แค่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ ก็จะน้อยกว่าตัว Canon RP แต่ก็ เอ เจ็ด Mark ทู ก็สามารถขยายได้เหมือนกัน แต่ขยายได้แค่จาก ไอ เอส โอ ต่ำสุดจาก ร้อย เป็น ห้าสิบ นะครับ ส่วน ไอ เอส โอ สูงสุดก็ยังอยู่ค่าเดิมก็คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อย เท่าเดิม ในเรื่องของ ไอ เอส โอ พี่ก็ยกให้ Canon RP ต่อมาในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ อันนี้ยกให้ เอ เจ็ด Mark ทู เลย เพราะว่า เอ เจ็ด Mark ทู มี ไอ บี ไอ เอส นะครับ หรือ In Body Instabilization นะครับ ก็คือมีระบบกันสั่นในตัวสามารถกันสั่นได้ สี่จุดห้า stop แต่ Canon RP ไม่มี อันนี้ก็ยกให้ เอ เจ็ด Mark ทู นะครับสำหรับใครที่ต้องการระบบกันสั่นที่มีในตัว มาถึงระบบโฟกัสนะครับของ Canon RP นะครับจะเป็นแบบ Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ มีจุดโฟกัสมากถึง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด ส่วน Sony เอ เจ็ด Mark ทู นะจะเป็นระบบโฟกัสแบบ Fast Hybrid เอ เอฟ นะครับ แล้วก็มีจุดโฟกัสแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุดต่างกันลิบเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องยกให้ Canon RP เหมือนกันที่มีจุดโฟกัสมากถึง สี่พัน กว่าจุด ส่วน เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยมีแค่ ร้อย กว่าจุด แต่อันนี้ก็จะเทียบกันไม่ได้ระหว่างความเร็วนะครับจำนวนโฟกัสที่มากกว่าไม่ได้แปลว่ามีความสามารถในการโฟกัสที่เร็วกว่านะครับ อาจจะละเอียดในพื้นที่ของการโฟกัสใช่ป่ะ คือแบบมีพื้นที่ในการโฟกัสเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็สามารถโฟกัสได้อะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าโฟกัสเร็ว โดยเฉพาะในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ ที่หลายคนน่าจะรู้ว่า Canon RP จะมีข้อจำกัดในเรื่องนี้คือระบบโฟกัสของกล้องนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค เนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ส่วน Sony ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า Sony โฟกัสเร็ว แม้จำนวนจุดโฟกัสของ เอ เจ็ด Mark ทู จะน้อยกว่า แต่ระบบโฟกัสของ เอ เจ็ด Mark ทู ก็สามารถโฟกัสได้เร็วกว่า มาในเรื่องของจอนะครับ Canon RP นะครับ จอมีความละเอียด หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้าน dot แล้วก็เป็นจอแบบทัชสกรีน แล้วก็เป็น Vari Angle นะครับ ส่วน เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ย ความละเอียดของจอจะมีมากกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ ล้าน มากกว่าประมาณ สองแสน จุด แต่จอของ เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยไม่ได้เป็นจอทัชสกรีน แล้วก็ไม่ได้เป็น Vari Angle นะครับ เป็น Tilting ที่มีข้อจำกัดเพียงแค่ สี่สิบห้า องศากับ เก้าสิบ องศา ไม่สามารถ flip จอมาถ่ายภาพตัวเองสำหรับการถ่ายแบบเซลฟี่ได้ ในเรื่องของความละเอียดก็ต้องยกให้ เอ เจ็ด Mark ทู ที่มีจอที่มีความละเอียดมากกว่านะครับ แต่จอที่มีประโยชน์มากกว่าทั้งทัชสกรีนทั้ง Vari Angle เนี่ยก็ต้องยกให้ Canon RP ส่วนช่องมองภาพนะครับ Viewfinder ก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ โอ แอล อี ดี ที่มีความละเอียดเท่ากัน อันนี้ไม่ต้องยกให้ใครทั้งคู่เท่ากันครับ ในเรื่องของ Speed Shutter นะครับ Canon RP Speed Shutter ที่ช้าที่สุดอยู่ที่ สามสิบ วิ เร็วสุดอยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่พัน วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูงสุดนะครับ ห้า ภาพหรือ ห้า เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วน เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ speed ที่ช้าที่สุดก็ได้ สามสิบ วิเหมือนกัน แต่ speed ที่เร็วที่สุดของ เอ เจ็ด Mark ทู จะมี speed ที่เร็วกว่าครับ อยู่ที่ หนึ่งต่อ แปดพัน วินาที ในเรื่องของความเร็วของ Speed Shutter ก็ต้องยกให้ตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ แล้วก็ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ได้เท่ากันนะครับ อยู่ที่ ห้า ภาพหรือ ห้า เฟรมต่อวินาทีเท่ากัน ส่วนแฟลชนะครับ ทั้งคู่ไม่มีแฟลชในตัวนะครับ แต่สามารถต่อแฟลชนอกได้ Canon RP นะครับ สามารถ sync แฟลชได้ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ย sync แฟลชอยู่ที่ หนึ่งต่อ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ต้องยกให้ เอ เจ็ด Mark ทู เป็นผู้ชนะ มาในส่วนของวิดีโอบ้างนะครับ อันนี้ยกให้ RP เลย ให้ RP ที่มี โฟร์ เค นะครับ Canon RP มี โฟร์ เค ที่ ยี่สิบสี่ พี Full เอช ดี ที่ หกสิบ พี ส่วนตัว เอ เจ็ด Mark ทู ไม่มี โฟร์ เค อันนี้เลยต้องยกให้ RP นะครับ แล้วก็ Full เอช ดี ก็ได้เท่ากันอยู่ที่ หกสิบ พี แต่ตัว เอ เจ็ด Mark ทู จะชนะตรงที่มี Log Gamma File เป็น S-Log สอง ของ Sony นะครับ ส่วน Canon RP เนี่ยไม่มี Log Gamma นะครับ แล้วก็ทั้งคู่นะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีช่องเสียบไมค์ มีช่องเสียบหูฟังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Canon RP นะครับ มี Bluetooth แต่ไม่มี เอ็น เอฟ ซี เอ เจ็ด Mark ทู นะ มี เอ็น เอฟ ซี แต่ไม่มี Bluetooth ชอบทำอะไรตรงข้ามกันนะ ต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ Sony เอ เจ็ด Mark ทู ก็จะสามารถถ่ายภาพได้มากกว่านะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ภาพนะครับ ต่อแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง ส่วนตัว Canon RP เนี่ยได้แค่ สองร้อยห้าสิบ ภาพต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อน ในส่วนของขนาดและน้ำหนักเนี่ย ถ้าพูดถึงขนาดขนาดตัวของ Canon RP มีขนาดที่ใหญ่กว่าในบางมิตินะครับเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แต่มีน้ำหนักที่เบากว่า Canon RP มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้ากรัม ส่วนตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆ พี่ว่าฟังก์ชันต่างๆที่มีก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ ในการเลือกเราต้องเลือกว่าเราอยากได้อะไร อย่างตัวไฟล์วิดีโอใช่ป่ะ Canon RP สามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค เราต้องถามตัวเองว่าเราอยากถ่าย โฟร์ เค ไหม แล้วก็ โฟร์ เค ของ Canon RP ก็มีข้อจำกัดตรงที่ระบบโฟกัสของตัวกล้องก็ช้าลงด้วย ส่วนวิดีโอของ เอ เจ็ด Mark ทู ถึงแม้จะได้สูงสุดแค่ Full เอช ดี แต่ก็มีข้อได้เปรียบตรงที่มี S-Log สำหรับงานวิดีโอ ถึงแม้ว่าจะนับคะแนนจากการเปรียบเทียบในแต่ละส่วนแต่ละส่วนว่า Canon เนี่ยมีจำนวนคะแนนที่มากกว่า แต่ความจำเป็นในการใช้งานอย่างระบบ ไอ บี ไอ เอส หรือระบบกันสั่นในตัวเนี่ย Canon RP ก็ไม่มี เอ เจ็ด Mark ทู มีนะครับ แล้วก็ Speed Shutter ที่เร็วที่สุด เอ เจ็ด Mark ทู ก็มี Speed Shutter ที่เร็วกว่า ข้อด้อยจริงๆของ เอ เจ็ด Mark ทู น่าจะอยู่ที่จอที่ไม่สามารถ flip ได้ แล้วก็จอไม่สามารถ touch screen ได้ แค่นั้นในความรู้สึกพี่นะ แต่ถ้าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้จอที่ touch screen เราไม่จำเป็นต้องใช้จอที่เป็น flip อะไรเงี้ย เรื่องตรงนี้ก็สามารถตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนที่เหลือก็น่าจะอยู่ที่ว่าใครเป็นแฟนของแบรนด์ไหน ถ้าเราเป็นแฟน Canon ซึ่งจำนวนแต้มของ Canon RP ก็มีมากกว่าอยู่แล้ว เราก็น่าจะเลือก Canon นะครับ แต่ถ้าใครเป็นแฟน Sony ข้อดีของ Sony เอ เจ็ด Mark ทู มีนะครับ ถึงแม้ว่าแต้มที่ได้จะน้อยกว่า Canon RP ก็ตาม ข้อดีบางจุดที่ Sony เอ เจ็ด Mark ทู มีก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เป็นข้อดีในจุดสำคัญด้วย ถ้าเป็นวันนี้เป็นวันที่พี่เริ่มหันมาใช้ Sony เนี่ย พี่ก็จะเลือก Sony เอ เจ็ด Mark ทู ถ้าหากใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ หรือถ้าหากมีคำถามก็สามารถถามได้ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ